มีเกียรติที่ได้แสดงกุศลเจตนา
เมื่อกี้คุณผู้ชมถามหาข่าวตัวเลขมาแล้วนะครับมาดูเลยข่าวตัวเลขอ่ามีมีแฟนข่าวชอบข่าวตัวเลข
รับเป็นเจ้าภาพร่วม วันนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สี่คณะ และเจ้าภาพหลักอีกหนึ่งคณะ
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
พระคุณเจ้าทุกรูปที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ และขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่คุณบัณฑิตนิธิวรรณกิจในวันนี้ หากแม้นการต้อนรับขาดตกบกพร่องคณะเจ้าภาพขออภัยเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ หลังจากนี้คณะเจ้าภาพเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหาร และก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขอบพระคุณค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันพุธที่สามเดือนธันวาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดพระอภิธรรม และวันพฤหัสบดีที่สี่เดือนธันวาคม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบสองนาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ในการนี้คณะเจ้าภาพได้กราบอาราธนาพระมหาเจริญสุคุณวีโร รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ เจ้าอาวาสวัดศรีวิหารเจริญเป็นพระธรรมกถึกแสดงพระธรรมเทศนา หลังจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาจะประกอบพิธีทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล ซึ่งพิธีการทั้งหมดนี้จะประกอบพิธีให้เสร็จสิ้นในศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้ หลังจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาก็จะได้เคลื่อนศพสู่เมรุวัดศรีวิหารเจริญเพื่อประกอบพิธีประชุมเพลิงในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ทางคณะเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมเป็นเกียรติ แก่ผู้วายชนในครั้งนี้ด้วยขอขอบพระคุณค่ะ